สวัสดีค่ะ เนี่ยอยู่ข้างในแล้วนะคะ เนี่ยอยู่ข้างในบ้านแล้ว เนี่ยพื้นจะเป็นอย่างนี้นะคะ สีขาว กระเบื้องแผ่นใหญ่ นี่นะคะ ในประตูบ้าน หน้าบ้าน ประตูหน้าบ้านบานใหญ่ อันนี้ห้องนอนหนึ่งห้องพ่อกับแม่ ก็จะมีห้องน้ำหนึ่งห้องอยู่ฝั่งนี้ อันนี้ก็ห้องนอนน้องนกยูง นี่ห้องนอนน้องนกยูง แล้วก็นี่ห้องลูกสาวคนโต แล้วมานี่ก็จะเป็นห้องน้ำอีกห้องหนึ่ง นี่ค่ะ เป็นบ้าน18ต้นห้องน้ำ2ห้องในบ้านในตัวบ้านเนาะค่ะเนาะ แล้วก็จะมีอีกห้องครัวอีกห้องหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นห้องครัวป้าอรนะคะ ก็ไม่ค่อยจะมีอะไรเยอะเนาะค่ะเนาะ เวลามาก็จะพอได้ใส่อยู่ใส่กิน ทำอยู่ทำกินเนาะค่ะเนาะ มีหม้อมีอะไร นี่เป็นห้องครัวนะคะ นี่ก็จะเป็นถ้วยจาน ไว้ เวลามาจากกรุงเทพก็จะเอาออกมาใช้เนาะค่ะ ก็ยังไม่ได้มีอะไรเยอะค่ะ ไม่ได้ซื้อสะสมไว้เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าถ้าเราซื้อสะสมไว้เยอะๆมันก็จะหมดอายุเนาะค่ะเนาะ เป็นถ้วยเป็นชามเป็นหม้ออย่างนี้นะคะ อันนี้ก็ซื้อไว้ เวลาทำกิน ออกมาใช้นะคะ ใช้เสร็จก็จะล้างเก็บ ป้าอรก็ซื้อมาไว้ประมาณ2โล 2โหล หม้อตาจระเข้ นี่ก็ข้างนอก ประตูข้างนอก
มันไม่มีคนอยู่วันนี้
บ้านไม่มีคนอยู่
ก็
ถ้าลุงพลป้าแตนจะมาอยู่ก็ป้าอรก็เต็มใจมาให้อยู่นะคะ
ก็ลบ
เต็มใจให้อยู่นะคะ
ก็
เพราะว่าบ้านเราถ้ามีคนอยู่แล้วก็จะมีชีวิตชีวาขึ้นมาเนาะค่ะเนาะ
ไม่
อันนี้ไม่มีคนอยู่จริงๆนะคะ เนี่ยโล่งเลยนะคะ
บ้านนี้ ไม่ได้เก็บนะครับ
เนี่ยหลอดฟืนหลอดไฟก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ
ขาดแล้ว
เนี่ยหลอดไฟ อย่างเงี้ย อันนี้ข้างบนเพดานฝ้าเนาะค่ะเนาะ สร้างไว้10 กว่าปีแล้วไม่มีคนอยู่ให้เลย ถ้าลุงพลป้าแตนจะมาอยู่ก็มาอยู่ได้นะคะ บ้านจะได้มีชีวิตนะคะเนาะชีวิตชีวาขึ้นมาหน่อยๆนะคะ ก็ไม่มีอะไรเยอะหรอกค่ะ ก็บ้านไม่มีคนอยู่ก็จะเป็นอย่างนี้แหละค่ะ ปลูกไว้เวลาเรากลับมาก็จะได้ มีที่นอนเนาะค่ะเนาะ ถ้าป้าอรได้มาอยู่ก็คงจะได้มา ทำให้มันดูนั่นกว่านี้หน่อยนะคะ จะเป็นอย่างนี้ อันนี้ข้างในนะคะข้างในบ้าน ปลูกไว้ตั้ง10 กว่าปีแล้ว พอเวลาเรามาก็จะได้มีที่นอนเนาะค่ะเนาะที่อยู่ที่นอน ป้าอรก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีนะคะ